ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไปลงท่งลงท่าหากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า ไปลุยเบิ่งอีกเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิไปหากินคือเก่า ยามรอบอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ได้อันใดเอาอันนั้น ทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้า ไป ชีวิตไปสิ้นเฮาก็ต้องดิ้นไปหากินไปจั่งซี้เลยจ้าเนาะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้มันหมานเด้อ ให้มันหมานซุมื้อเด้อจ้าเด้อ พอได้กินได้อยาก คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้า ไปลุย เฒ่า ลุยไปเลยเนาะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย คือจั่งล่มหมดจั่งซี้พี่น้อง ปูไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า ยามเช้า เบิ่งยายพามายามรอบ บ่ โอ้ย เข้าท่วมหัว ล่มปูไปหมด มันสิตรงบ่ล่ะเฒ่านี่ ปื๊ด พี่น้อง ว่าแต่บ่งามลงทั่วเขา ไป ปาด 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 พี่น้อง เบิ่ง ปูไปเลย ซ้ำกันกับสาดเลยพี่น้อง มันสิเงยบ่ล่ะเฒ่านี่ นะ มันสิแก่บ่ล่ะ ไป เดี๋ยวคอยเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ เบิ่ง ล่มแซวเลย เบิ่งพี่น้อง ปูไปเลย ยายพามาทำมาหากิน ยายก็สิพาเบิ่งบรรยากาศแต่เช้า ยายออกมาแต่เช้าเด้อจ้าเด้อ ไป เบิ่งติละน้อง เบิ่งติละพี่น้อง มันล่มเทิงกระแท โอ้ย ยายย่านยายเหยียบ มาลุ้นเบิ่งหลังแรกแหกหมานเนาะจ้าเนาะ เออ หลังแรกแหกหมาน เบิ่งพี่น้อง หลังแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ เออ ปลาดุกงามตัวละเฒ่า เบิ่งเด้อจ้าเด้อ อุ้ย หลังแรกแหกหมาน หมาน หมาน นี่ ฮะ เท
บ่ดูออกบ่
อ๋อ เบิ่งไกลๆ เบิ่งเด้อจ้า เห็นบ่ อืด นี่ หมาน หมาน เออ หมานอยู่เด้อจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เออ พี่น้อง หมาน หมาน ไว้ก่อน ตาทองจะสิเอาใส่เนาะจ้าเนาะ ใส่ไม้เนาะจ้าบัดนี้ ใส่ไว้ ธรรมยาม ตอนเช้าทุกวัน <laughs> วันไหนว่างยายก็มายาม วันไหนอันนี้ก็ยายก็สิเบิ่งไปคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ หานั่นหานี่ไปเรื่อยๆ ขอให้แฟนคลับกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ไป โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ ปูน ล่มปูไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย เออ ปีนี้เขางามแฮงอีหลีพี่น้อง ไปลุ้นต่อเนาะจ้าเนาะ <laughs> เอ้ย ม่วนๆ หมอก ปูลงไปหมดเลย จับไว้ซะเฒ่า ค่อยเก็บออกเลยจ้ะ มันกะปูงวดนี้มีแต่โตงามๆ มีแต่โตน่าฮัก มีแต่โตกำลังแจ๋วๆ เนาะเฒ่าเนาะ
มื้อนี้สั่นบ่
มีแต่โตกำลังแตะอ้อๆ บ่มีโตอันนี้ เบิ่งปลาดุกโตงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เก็บปลาดุกออกแต่ปลาดุก เก็บปลาออกแต่ปลา เอ้า เก็บใส่ ลุยต่อเนาะจ้ะเนาะ เหยียบยังล่ะเฒ่า ลุยต่อ อยู่ใกล้กันเนาะจ้ะเนาะ หลังที่สองนะจ๊ะเนาะ <laughs> ให้มันหมานแน่เด้อ พอได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปกินเช้ากินแลงไปหน่อยพี่น้อง <laughs> เอ้ย ลุ้นเบิ่งหมานบ่
อันใดดีดักปอกปอก
จักแหละ หนึ่ง สอง สาม ปูด เอเล่เลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ถืกแต่ปลา
ปลา ปลา
มื้อนี้บ่ถืกกะปูเลยหลังนี้เนาะเฒ่าเนาะ
ปูมีอยู่
สองสามโตนะ หมาน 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 เอาเท
ตัวนั้นตัวใหญ่ปู
เทใส่กระสังเลย หลังที่สองนะจ๊ะเนาะ นั่น ปื๊ดพี่น้อง ปื๊ด มาเอาในยายเด้อ พอได้หมกได้กินอยู่ ยามนี้เนาะจ๊ะเนาะ ยามหายามหลอบยามใส่
พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้อง
เห็นบ่ นั่น สองหลังเนาะจ๊ะเนาะ ได้หลายอยู่ ไป ไปยามต่อลุยต่ออีกเนาะจ๊ะเนาะ เอา
ให้ยายแวะไว้
มาเอาในยายเด้อ ยายก็สิแวะไว้ถ้าทอดเนาะ แกงแน่ เฮ็ดหยังแน่
โอ้เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง หากินหาอยากจังซี่แหละ วิถีชีวิตบ้านเฮา ไป <coughs> เลย มันล่มแถวบ้านยายเนาะ แถวในสวน มันล่มมันงามแฮงเนาะจ้ะเนาะ แถวที่ปลูกของ ตัวนี้มันบ่ได้ปลูก แถวบ่ได้ปลูกของ มึงติล่ะพี่น้อง ยังกำลังแตะ อันนี้แซวอยู่ เขียวชอุ่ม ยังสิงๆ อยู่ <laughs> นี่ลุ้นเบิ่งตัวนี้ต่อเนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้แหละ <laughs> โอ้ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง ใกล้ๆ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เสียงหยังเนาะ เสียงปลาบ่ ปลามันขึ้น ไล่ขึ้นเฒ่า ไล่ขึ้น
ไล่ขึ้นจะได้มันแล่นลง
นะ โอ้ย แม่นมันหล่นรอบอะติ จะมันแล่นลง
มันขึ้นไปบ่ทันติ
เออ เออ
เข้าไปบ่ได้พี่น้อง
นั่น ปื๊ด เอเล่เลยพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า หมานๆ ปื๊ด โอ้ มื้อนี้หมานๆ รัวๆ ไปเลย <laughs> มื้อนี้ถืกสู่หลังเลยเนาะเฒ่าเนาะ ปื๊ด เออ หมานหมาน เว้าคำเดียว หมานหมาน มาเอาเด้อ แฟนคลับ เอาไปหมก เอาไปทอด
ถืกอย่างเดียว
เออ ถืกอย่างเดียวเลย หลังที่สามเนาะ เจ้าเนาะ เออ เห็นบ่ เออ เทออก ป๊าด กำลังไหล
ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง
เออ ผสมเลย อู้ กำลังแตะ ไหลลงมา ปื๊ด พี่น้อง นี่
ปลาสะเดิดก็มี
เออ ทุกอย่างเลยป้า พี่น้อง น้อง เห็นบ่ ปาด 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 <laughs> เออ ม่วนม่วน คันมันถืกกันมันก็ม่วนจังซี่เลยเนาะจ้าเนาะ ไป เสียงมันกำลังขึ้นมา เออ เสียงละอื้อละอื้ออยู่ <laughs> เด้อ สิได้มายามอีก มันพี่น้องเบิ่งมันดังแอดแก๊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 ดอยู่ ยายจะย่างเสาทุกเสาเนาะจ้าเนาะ ไป
เดี๋ยว
หลุมมึงอีกเด้อจ้าเด้อ เอ้า มึงเถาะ
นี่พี่น้อง
ทั้งหลุมทั้งรอบเลยพี่น้อง ปื๊ด ถืออยู่พี่น้อง เออ
พี่น้องเด้อ
เก็บ หมานหมาน
โอ้ น่ะ สามสี่ตัวอยู่
สามสี่ตัวอยู่แต่ท้อง ไปลุ้นรอบต่อเนาะจ้าเนาะบัดนี้ หลังที่สี่เนาะจ้าเนาะ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หลังที่สี่ เหมือนจากหลังเจ็ดหลังที่เฒ่า หลังที่สี่ ตาทองว่าเหมือนเจ็ดหลัง ขะไล่ยายนับผิดนับถืกก็ขอโทษขออภัย หลังที่สี่ อ๋อ มันก็ต้องมี
ผูกไก่ตัว
มันก็ต้องมีหมานบ่หมานเลยเฒ่า นั่น โอ้ย หมานอีกแล้ว ปานนั้นว่าแต่สิบ่หมานบ่ดีดพุ้นว่า หมาน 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 เออ หลังที่สี่เนาะจ้าเนาะ สี่หลังแล้ว ทุกคนไปเก็บออกกันเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่ นั่น ปื๊ด เอา เคาะลง ปู ปู นี่ หมานอยู่เนาะจ้าเนาะ ไป บัดนี้ ไปอีก ไปอีก หลังที่ห้า หลังที่หก หลังที่เจ็ด ยังสามหลังเนาะเจ้าเนาะ เออ ยังสามหลัง ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ไป มา หลังที่ห้าเนาะ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เออ ลุ้นเบิ่ง นี่ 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 เออ เบิ่งมันดิ้นอยู่ มันขึ้นมาแล้วมันลง อ๋อ เฒ่า
ปลาถอยออก
ปลาถอยออก เออ สิเต็มรอบบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เผามากุ เผามา
ออกจากรอบ
เออ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
มันต่ำ
หลังที่ห้าเนาะจ้าเนาะ เอา เอายกเลยลูก อึ๊บ ปื๊ด เอเล่อีกพี่น้อง เทใส่คุเลยเฒ่า เอาใส่คุเลยมันง่าย เออ จะค่อยไปเลือกออกเนาะพี่น้องเนาะ เออ เสียงมันดีด มั้งพี่เฒ่า เอะๆ เลย โอ้ นี่เห็นบ่พี่น้อง ปื๊ด หลังนี่ก็หมาน นี่มีแต่ปลาเข็งกำลังทอด กำลังอุ มาเอาเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน ยามนี้ยามกินปลา ยามกินปูเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เออ หมานหมานมื้อนี้
ไปมักกินเห็ดก็ไปหาเห็ด
เออ มาเอาอันนี้ ยามหาเห็ดก็หาเห็ด ยามหายามลอบ ยามลอบเนาะพี่น้องเนาะ สนัดไผสนัดมันเนาะจ้ะเนาะ ยายก็ดูยามจะลอบเลย ยายไปใกล้บ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เออ หมานหมาน
ปลากับยาย
ยายก็หาอยู่ปะเลาะแถวๆบ้านนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย ตาทองว่าปลาบืนนั่น แต่จักโตละเฒ่า
สามสี่โต
มันสิบืนลงมาใส่ลอบเจ้าติ ไม่หมานนี่เด้อ หลังที่หก <laughs> หลังที่หกเด้อจ้าเด้อ เอาตาทอง หลังที่หก เออ ให้มันหมานสู่ลอบเลยเด้อจ้าเด้อ เออ โยกขึ้น
เอเล่
ปอด เอเล่อีกพี่น้อง เออ
ลุกขึ้นมาตายบ่
เออ เอเล่เลยพี่น้อง โอ้ นั่น โอ้ย พี่น้อง ปลาค่อออกเลย เออ
ไป
ทันบ่ล่ะ
ลงไป
ทันบ่ ลงไปจ่อยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หมานสุหลังเลยพี่น้อง หลังที่หกตัวนี้ ปอด มื้อนี้กะปูบ่ได้หลายเลยจ้า ได้ตั้งแต่ปลาเข็งกับปลาค่อ อู้ย หมานหมาน <laughs> รัวๆไปเลย อู้ย แจ๋วแจ๋ว อีหลีเลย
หมานหมาน
หมานหมานหมาน บอกคำเดียวคือหมานเนาะ ไปลุ้นเบิ่งหลังที่เจ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดหลัง ตาทองว่ามีแปดหลังเนาะจ้าเนาะ นี่ หลังที่เจ็ดบัดนี้ ต่อไปสิมาดีว่า <laughs> เออ ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้า หลังที่เจ็ดเนาะจ้าเนาะ ต่ออ้อมไฮ่อ้อมนาเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ เฮ้ย
ลอบเพื่อน
หลังที่เจ็ดเด้อจ้าเด้อ
ลอบเพื่อน
ตาทอง โอ้ย
ลอบเพื่อน
เพื่อนเลยพี่น้อง เห็นบ่นั่น นั่น เออ หมาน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 
งับงับงับ เอา ได้
ยับยับยับสิเฮีย เออ ยกขึ้นเท้า เออ หลังที่เจ็ด ปอด พี่น้อง เห็นบ่ หมานหมานหมาน
ปลาหลุ
หลังที่เจ็ด ปอด ถึงสู่หลังเลยพี่น้อง เออ เออ ใส่คู่แล้ว ใส่กระสัง เออ
จับให้
โอ้ย หมานหมาน
จับให้ก่อนนี่ มันสิหนึ่งลง
ปื๊ด เอเล่เลยพี่น้อง <laughs> เออ จะท้องที่ เอา ปื๊ด พี่น้อง เออ เออ เทดีๆ ในเหียมือเด้ โอ้ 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เออ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ยังบ่ทันหมดอยู่พี่น้องเอ้ย เออ หมาน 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 โอ้ ไปเสียจะกะละมังคือสิเอเล่เนาะ เฒ่ามื้อนี้
ลงแล้วเด้อ
เออ หมดจอย ฮะ จะคอยมายามใหม่เนาะจ้า ไป ไปลุ้นเบิ่งหลังที่ 8 หลังสุดท้ายเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปเฒ่า ลุยต่อหลังที่ 8 <laughs> เนาะ อู้ แจ๋วๆ เลย ไปลุ้นเบิ่งหลังที่ 8 เด้อจ้า <laughs> หลังสุดท้ายสิหมานบ่เนาะจ้าเนาะ ท้าย เออ ตาทองว่าตัวนี้บ่ได้ยินเลย อ๋อ อ๋อ ลุ้นขึ้นมาเฒ่า ดึง หลังสุดท้ายสิหมานบ่เนาะจ้าเนาะ
อักคือกัน
มันอักติเฒ่า
อู้ย
เออ มื้อนี้ถืกหลายบ่ บ่ได้ไข่หลาย ตาทองว่าหลังสุดท้ายบ่ไข่ถืก <laughs> มันก็มีโต ถืกบ่ถืกเลยเนาะ พี่น้องเนาะ
ถืกส่ำนี้ก็เอาเลยพี่น้อง
นี่ เห็นบ่ นั่น ถืกอยู่ นั่น เอาตัวนี้ถืกแต่รุ่นน้อย นั่น พี่น้องถืกอยู่ เอ้ย เอเล่เลยพี่น้องเอ้ย ปื๊ด พี่น้อง นี่ นี่ เอเล่เลย
มันเป็นหยังจะมันบ่อยาก
หมาน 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 ยายสิไปเทให้เห็นแล้วก็เจ้ายาย ขอยายสิจบคลิปแล้วจ้ะเนาะ ไปเทเบิ่งให้เห็นงามๆ เลยไป ไปเฮือนเฮา <laughs> เฮือนยายมาถ่ายของน้องเขยสิยามมาเนาะจ้า ปื๊ด พี่น้อง นี่เห็นบ่ ไปเบิ่งของยายเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด เราหมาหลายตัว ยายเด้อ บัดนี้สิได้เท เทให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ เบิ่งมื้อนี้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เนาะ นี่เทลง ปื๊ด เห็นบ่ โอ้ มื้อนี้หมานรัวๆ ไปเลย เด้อจ้าเด้อ เทในคุลงอีก ป๊อด เต้นออก อุ้ย พี่น้อง นี่เห็นบ่ เก็บเอากะปูออกเสา วู้ย มื้อนี้บ่ใครมีกะปู มีแต่ปลาเลย พี่น้อง ปูออกก่อน อ๋อ บัดนี้ยายกะมาฮอดเฮือนแล้ว ยายกะสิจบคลิปเนาะจ้าเนาะ จบคลิปไปยามรอบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ โอ้ ได้หลายมื้อนี้รัวๆ ไปเลย ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย เหลือใจเด้มื้อนี้ <laughs> กะปูออกแต่กะปู ปลาออก เอาไว้แต่ปลาเนาะจ้าเนาะ